สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chawgauy Navaratrip นะครับ คลิปนี้นี่ผมจะทำสั้นๆนะครับ จะชวนมาดู ใบกวักมรกตนะครับ ที่ผมเคย ลงคลิป อธิบายไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ เกี่ยวกับ ต้นกวักมรกตเข้าไปหาดูได้นะครับ อันนี้เป็นใบนะครับ ผมเอามาลองชำนะครับ ตามที่ พี่ๆนะครับ เขาได้สอนไว้นะครับ ก็สามารถ เด็ดมาเฉพาะใบนะครับ เด็ดมาเฉพาะใบนะครับ ก็ของผมนี่จะให้ เรียกว่าติด เปลือกมาด้วยนะครับ เวลาเด็ดใบนี่ก็จะให้ติด เปลือกติดเยื่อเข้ามานะครับ แล้วก็เอามาชำกับน้ำเปล่าเลยครับ ตัวนี้ชำมาได้ประมาณ น่าจะเดือนครึ่งนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ลืมเขียนวันที่ ติดไว้นะครับ ก็ เรียกว่าตัด ขวดน้ำนะครับ ตัดขวดน้ำดื่มนะครับ มาชำ นี่นะครับชำไว้ในห้องนะครับ ไม่ได้ออกแดด ออกรากแล้วครับ ทั้งสองใบเลยนะครับ นี่นะครับเห็นชัดไหมกล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ขออภัยนะครับ นี่นะครับออกราก นะครับ ออกรากทั้งสองใบ แล้วก็เริ่ม เป็นโขดนะครับ เขาจะมีโขดแบบนี้ นะครับ อาจจะ ไม่โฟกัส นะครับ นี่ครับตรง ก้านใบนะครับ จะเริ่มมีโขดออกมาเล็กๆนะครับ โขดตัวนี้เขาจะโตนะครับ โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตาม อายุ นะครับ ตามอายุของเขาก็จะโตไปเรื่อยนะครับ นี่ครับก็เป็นการชำจากใบนะครับ โดยที่ ไม่ได้ใช้กิ่งใช้อะไรนะครับ ก็เป็นการ เอาใบมาแล้วก็ ชำกับน้ำสามารถชำกับดินนะครับ ปลูกกับดินได้ด้วยนะครับ อันนี้ผม ชำกับน้ำให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะครับ ก็จะให้ดูนะครับการ ชำกับดินนะครับ โดยตรงนะครับ ก็เอามาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าสามารถชำได้แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถนำไปปลูกลงดินได้นะครับ แบบนี้นะครับ เอาไปปลูกลงดินได้แล้ว ก็หาแจกันเล็กๆมานะครับ แล้วก็จะปลูกลงดินนะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับ สำหรับกวักมรกต หรือใครที่จะ เอาไปใส่เป็นแจกันนะครับ สวยๆเล็กๆ บูชาที่ หิ้งพระก็ได้นะครับนะก็ ผมก็เดี๋ยวจะ หาแจกันมาสวยๆแล้วก็จะไปวางที่หิ้งพระเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ ช่อง Chawgauy Navaratrip นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ